สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ มาตอนที่ หก นะครับสำหรับตู้ Lowtech พอดีเราต้องจัดตู้ใหม่หนึ่งใบนะครับ ก็เลยมานั่งถ่ายคลิปเล่นกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะเริ่มทำเลยนะฮะ วันนี้จะเป็นตู้แนวเฟิร์นนะครับ แนวเฟิร์นกับอนูเบียส ยังใช้ดินอันเดิมนะครับ คือดินเคซี่นะครับ แต่ว่ามันหมดนะครับ หมดแล้วนะ หมดถุงแล้ว ก็ให้มันหมดไปนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ดินอื่นเพิ่มนะครับ วันนี้ ใช้ดินซากุระ Black Soil นะครับ ของซากุระ ดอท คอม นะครับ ชิม Black Soil พอเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ตั้งตู้กุ้งแคระนะครับ ก็เลย ซื้อมาเผื่อ โอ้ดินคนละสีกันเลยแฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้โรยแบคทีเรียด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามัน หาไม่เจออยู่ไหน <laughs> สังงั้น ก็ใช้ หินตกแต่งนะครับ วันนี้ใช้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ ใช้เป็นหินภูเขาไฟนะฮะ มันจะมีรูพรุนสูงอยู่ในตัวของมันแล้วนะครับ ก็เหมือนที่จะอยู่อาศัยของ จุลินทรีย์และแบคทีเรียไปด้วยในตัวนะครับ ที่จะช่วยบำบัดน้ำ วันนี้เราจะเล่นตู้ขอน เออ ขอนมันมีโอกาสลอยนะครับ ฉะนั้นเราจะต้อง ทำการยึด ไว้กับหินนะครับ เดี๋ยว จะสาธิตว่ายึดยังไงนะครับ จริงๆไอคลิป สาธิตของคุณฟุคดะก็มีสอนอยู่แล้วนะครับ ว่าเรายึดหินด้วยยังไง วันนี้เราจะมาทบทวนความจำกันนะฮะ แล้วก็ ใช้สำลีนะครับ อัดให้มันแน่นๆนะฮะ แล้วก็ยัดตาม จุด เดี๋ยวเราจะเอามอสหรือว่าเอา สิ่งของอย่างอื่นนะครับ มาปิด <coughs> ทีหลังนะครับ ปิดตรงสำลีนะครับ เอาล่ะ ใช้กาวร้อนเลยนะครับ ใช้กาวร้อน ก็ ลงไปบนตรงสำลีนะครับ ใส่ถุงมือก็ดีนะครับ เวลาทำอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมันก็จะเป็นไอขึ้นมานะครับ ใช้ทิชชู่ก็ได้นะครับ ถ้าในคลิปของคุณฟุคดะเขาจะใช้เป็นก้นกองบุหรี่นะครับ รอให้มันแข็งนะครับ แล้วเราก็ขยับดูว่า มันติดโอเคแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะข้ามไปขั้นต่อไป มันจะมีกลิ่น สารเคมีออกมานะครับ ต้องระวังด้วยนะ บางท่านอาจจะแพ้หรือว่าบางท่านอาจจะไม่ค่อยชอบ อะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยดูนะครับ แสบตาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เรามายึดด้านหลังนะครับ พยายามไม่ให้เห็นสำลีนะครับ โอ้ยแสบตา เคยไปสาธิต ให้กับนิตยสารเดอะคาวนะ ก็ทำแบบเนี้ย แต่วันนั้นมันอยู่ในที่โล่งไง มันก็เลยไม่ค่อยเป็นไร วันนี้อยู่ในห้อง อยู่ตรงตู้ด้วย พอมันระเหยมาปุ๊บ ก็เข้าเต็มๆหน้าเราเลย เนี่ยมันจะเป็นควันพุ่งขึ้นมานะฮะ อันด้านนี้แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเติมไปนิดนึง ไอ้เพื่อนผมนะ ที่เขาทำช่องโปเต้อควานะ อันนั้นนะมือต่อกาวเลย ทุกตู้เขานะต่อแบบเนี้ย ค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อไปนะฮะ มันอดทนมากเลยนะ โอ้ย เราแค่นี้ก็จะแย่แล้ว แล้วขอนมันจะนิ่งเลยเห็นไหม เอาเอารอรอมันทำปฏิกิริยาสักพักนะ แล้วมันจะนิ่งเลย ยึดอยู่กับที่เลย แล้วทีนี้ขอนมันจะไม่ลอยนะ เดี๋ยวมาพักสักแป๊บนะครับ รอให้มันคงเข้าที่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย พรมน้ำแล้วก็ เรามาพรมน้ำกันเลยนะครับ ก็แน่นดีแล้วนะครับ ก็พ่นน้ำไปให้มันชุ่มๆก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะ ติดกาวติดอนูเบียสติดเฟิร์นนะครับ ติดตอนแห้งๆง่ายกว่าติดในน้ำนะฮะ แต่ถ้าเราจะปักไม้ข้อเราก็ เติมน้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นทริคนะครับ ทำไมสเปรย์ ทำไมสเปรย์น้ำดูแปลกๆ <laughs> โอเค ไม้ชิ้นแรกนะครับที่เราจะใช้ คือเฟิร์นรากดำใบแคบนะครับ ก็ มัน มันเลี้ยงมาใหญ่ไง ทีนี้มันก็เลยต้องใหญ่ไปนะ ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะมันใหญ่มาก็ต้องปล่อยมันใหญ่ไปนะ หรือจะเด็ดใบทิ้งก็ได้นะ ไอ้ใบที่มันดูแล้วมันใหญ่ๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาเขามาใหม่เองเขาก็เล็กลงไปเองนะ พวกนี้ ไม่ต้องไปซีเรียส นะฮะ อันนี้เอามาเพิ่มนะครับ ก็เวลาเห็นใบไม่สวยก็เด็ดๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่นะฮะ อันนี้เป็นตู้แนวเฟิร์น ก็โบบีทิส อันนี้โบบีทิสแคะด้วย เดี๋ยวไว้ด้านหลัง กลัวขอนหลุดจริงๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแปะมอส มันก็ต้องพ่นน้ำให้มันชุ่มที่ขอนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้กาวอีกแบบติดนะครับ เมื่อกี้เราใช้กาวร้อนติด พวก วัสดุ ประกอบ layout แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ กาว ที่มันติดมอส มันจะเป็นกาวอีกแบบ มันจะเป็นกาวติดปะการังนะครับ มันจะเป็นกาวอีกแบบไม่เหมือนกัน จริงๆมันเป็นกาวแบบเดียวกัน มันก็เหมือนกาวตาช้างกาวร้อนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของเจลนะครับ ก็อธิบายฟังอีกรอบ อันนี้เป็นมอสเนื้อเยื่อนะครับ มอส ไต้หวันมอสนะ กาวเจลเนี่ยมันต้องติดอยู่ในน้ำนะฮะ เวลาเราติดแห้งเราก็เลยต้องพรมน้ำนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับ เพราะเขาออกแบบมาให้มันติดในน้ำไง พอไม่มีน้ำปุ๊บมันก็จะไม่ติด ก็ถ้าให้ดีนะครับ ก็ใส่ถุงมือทุกครั้งที่ทำนะครับ ไม่งั้นก็ติดเละเทะนะครับ ติดมือเรานะครับ เละเทะ อันนี้ ขนาดใส่ไว้ก็ เละเทะเหมือนกัน ก็ติดติดไปนะครับ เฮ้ย หยิบผิด <laughs> เล่นมุกซะละ เล่นมุกหยิบผิด มึนมึน ไอไอมอสพวกนี้นะ เดี๋ยวมันเลื้อย มันนี่วิ่งไปเองนะ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะครับ ปล่อยปล่อยมันไป แล้วด้านนี้ ติดผิดด้านซะแล้ว ดูเหมือนว่าด้านอีกด้านหนึ่งมันจะแสงน้อยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาก ติดอะไรไปก็ ตายนะครับ เราเราไม่ต้องไปติดมัน เราก็ติดด้านที่มันโดนแดดนะครับ โดนไฟ ด้านไม่ติดก็ช่างช่างมัน ก็โชว์คอนทราสต์โชว์ขอนไปนะครับ เมื่อก่อนจัดตู้ไม้น้ำก็ ไม่เข้าใจนะครับว่าตู้อันดับโลกเขาต่างกันยังไง จนคุณฟุคาดะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็จะรู้ว่า เขาตัดสินก็เหมือนเวลาเราถ่ายภาพนะครับ มันก็ต้องมีคอนทราสต์นะครับ ฉะนั้นตู้มันจะต้องมีเงานะฮะ ไม่ใช่ว่าเห็นโล่งไปทั้งตู้ มันต้องมีเงา มาตัดนะครับ ตัดกับต้นไม้ มีเงาดำมาตัดนะครับ ก็ไม่ใช่มืดทั้งตู้นะ ก็ต้อง มีส่วนสว่างมีส่วนมืดนะครับ ให้มันดูเป็นคอนทราสต์เหมือนเวลาเราไปถ่ายรูปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า มืดเป็นย้อนแสงหมดนะ ก็ไม่ได้ ตู้มันแคบ ตู้มันแคบที่มันก็แคบ <laughs> ลำบากนิดนึง ก็เลือกกะเลือกมอสอันนี้นะครับ เพราะว่า เราจะต้องการปลอดหอยนะครับ เราไม่ต้องการหอย ให้มารำคาญนะครับ ลูกค้าเราก็เลือก มอสเนื้อเยื่อมานะครับ แล้วไต้หวันมอสก็ ไม่ค่อยเห็นนานมาแล้วนะ เพิ่งจะกลับมานะครับ มีมาขายก็ ซื้อซะหน่อย แต่ใบบกก็ยังดูไม่รู้นะ คือไม่ได้เลี้ยงมอสพวกนี้มาเป็น เกือบสิบปีแล้วอ่ะ นะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าต้นเมื่อก่อนก็เลี้ยงแต่ต้นน้ำนะ ไม่เคยเลี้ยงต้นบกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแปะเพิ่มนะครับ นอกจากมอสเราจะใช้อนูเบียสพิตตี้ด้วยนะครับ อันนี้อนูเบียสพิตตี้ ถ้ารากมันยาวไปก็เด็ดทิ้งไปบ้างก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหลือไว้ เหลือไว้นิดเดียวก็พอ พวกอนูเบียสนี้เลี้ยงง่ายนะครับ ก็เหมาะ เหมาะกับตู้แนวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แปะไว้ อย่างนี้เลย คือถ้าขอนมันเตี้ยกว่านี้นะ เรามาแปะให้มันดูแล้วเป็นใบไม้ก็ได้นะครับ อันนี้รากยาวก็ดึงทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปไอ้นี่มาก แล้วก็ ติดป้าย มันมีเล็กกว่าพิตตี้แล้วนะ มีหลายพันอยู่ พวกพังกาลิโน พวกอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้เป็นพิตตี้ที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ มันมีหลายสายพันธุ์แล้ว ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลงคลิปแล้วนะครับ โจทย์คือมันต้องเป็นตู้เลี้ยงง่ายนะครับ ก็มีคลิป อันนี้เราไปรื้อคลิปตู้อื่นมาลงนะฮะ ก็จะต้นใหญ่เวอร์ไปนิดนึงนะครับ ก็จะใหญ่ ใหญ่กว่าที่เราเอาไม้เนื้อเยื่อมาปักเอง แต่ก็สวยเลยไง แล้วก็มาถึงไม้ขาประจำของคลิปเรานะครับ คลิปรูเส้น คลิปที่แล้วก็คลิปคลิปอันนู้นก็เป็นคลิปรูเส้นนะ ไม่รู้อะชอบ มันมันดูแล้วมันไม่ได้ใหญ่ดีนะ แล้วมันก็ดู ดูสวยอะ แล้วมันก็เลี้ยงง่ายนะ ก็ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นไม้ประจำ ประจำตอน เราไปแล้ว คือทำตู้แนวนี้ก็ต้องมีคลิปรูเส้นนะ ไม่มีคลิปรูเส้นแล้วรู้สึกเหมือนแบบขาดอะไรไปนะ ไม่มีไม่ได้อะ คือชอบคลิปรูเส้นมาตั้งแต่สมัย เริ่มเลี้ยงแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ แล้วก็เป็นคลิปที่มือใหม่เลี้ยงง่าย เหมาะกับตู้แบบที่ไม่ต้องการความต้องการอะไรเยอะนะครับ ก็ดี มันไม่ใหญ่ไปด้วยไง สาระสำคัญของมันคือมันไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่มากเวอร์ พอรูเส้นนะครับ เป็นคลิปที่สวย แล้วยิ่งโตมาจากไม้เนื้อเยื่อนี่มันคือมันจะไม่ใหญ่มากนะมันก็พอดีอ่ะ พอดีสำหรับการจัดตู้แนวนี้นะฮะ วันนี้เราจะเอาไม้หน้าใหม่มานะครับ นั่นก็คือคลิปที่ เล็กเกือบที่สุดแล้วนะครับ คลิปพาว่านั่นเองนะครับ เล็กกว่านี้ก็มินิพาว่าครับ ก็กลายพันธุ์มาจากพาว่านี้แหละ ก็ใบก็แนวแนวลูเซนนะ แต่ว่าเล็กกว่าอีก เล็กแบบเล็กจิ๋วไปเลย ภาวะถ้าโดนแดด ก็ยิ่งเล็กนะครับ เผลอๆมีเลื้อยเลื้อยหนีแดดด้วยนะ คือไม่ได้ว่าชอบแดด ยิ่งโดนก็ยิ่งเล็กนะ อันนี้ อันนี้ลูเซนหรือพาว่าวะ น่าจะลูเซนนะ ลูเซนก็ไว้ข้างหลัง เหมือนเดิม อันนี้เขาเร่งให้จัดให้นะครับ ก็เสียวๆตอนขนเหมือนกัน เพราะว่าต้นไม้ยังไม่เดินนะ ต้องค่อยๆยกไปดีๆ กลัวมันทลายเหมือนกัน ภาวะนานนะครับกว่าจะขึ้นเต็ม น่าจะถ้าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยเขาเป็นไปตามยถากรรม น่าจะเป็นเกือบปีเหมือนกันนะกว่าจะเต็ม ก็เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ หลังจากเติมน้ำนะครับ <laughs> หินที่ถ่วงขอนไว้ มันลอยขึ้นมาทั้งหินเลยอะ ดูดิ โอ้โห แรงลอยตัวของขอนมันเยอะมากอะ เออ โคตรตลกเลยอะ เฮ้ย นี่ถ่วงหินไว้นะเว้ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราก็ต้องหาอะไรมาทับมันลงไปนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอให้ มันเป็นหินภูเขาไฟไง ข้างในมันมีอากาศไง ก็อาจจะต้องรอให้น้ำวันหนึ่งนะครับ ให้น้ำเข้าไปเต็มๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาจะลงไปเองไหม ถ้าเขาไม่ลงไปเองเราก็ หาอะไรมาอัดให้เขาลงไปนะครับ ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะ จมลงไปเองไหม หรือว่าเราจะต้องหาอะไรมา อัดมันลงไปนะครับ วันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ